ตอนที่หนูไปเจอเขาก็คือสาวแตกถูกไหมสาวแตกแบบ
อ่ะมันไม่เชิงเสาแต่ร้องไห้ค่ะแล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ
<laughs>
วินาทีแรกคือจำได้ว่ารู้ว่างานเนี้ย เราได้ไปเขาเรียกว่าเป็น
เขาจะ
general election ของ world ก็คือ world ทั้งหมดก็คือลงน้องเข้าร่วมได้
ค่ะ ของ world ทั้งหมด อ่า
เราเป็นกลุ่มหนึ่งที่ไปเข้าร่วมที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
แต่เขาไม่เข้าร่วมไอ้เราก็โอเค คงไม่มีโอกาสเจอ
อ๋อเขาไม่เข้าอ๋อเขาไม่เข้า
เขาไม่เข้าร่วมแต่เขาอาจจะมาดูก็ได้เพราะเขายังไม่ได้
อ่า
grad ออกจาก NMB48 แต่เขาก็อาจจะมาดูรุ่นน้องหรืออะไรก็ได้เราก็แบบคงไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอ
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
ก็อยู่ตรงนั้น ก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ออกมาแล้วก็แบบ
ตุ้ม ตุ้ม
แล้วหนูก็เวลกลับเข้าห้องน้ำเวลก็เดินต่อ
กลัวเหรอ
กลัวแล้วก็ร้องไห้ แล้วคือตอนแรกเดินไปกับอิซุรินาซังอิซุจังเรานะคะ
อ่าฮะค่ะ
ก็อิซุจังเดินไปแล้วอิซุจังเหมือนเดินไปก่อนเมิงแล้วหนูก็เดินออกมาก็
ก็คือไปเลยทิ้งเลยแต่เขารู้นี่ว่าหนูชอบ
ใช่สัญญาเน่คืออยู่ที่เคาน์เตอร์กินขนมไอ้นี่ก็ออกมา
ค่ะ
อิซุจังก็คือเรียกไม่ทันแต่ก็คืออิซุจังไปแล้วนะอ้าวกลับเข้าห้องน้ำก่อนร้องไห้ แล้วก็แบบว่าจะเขาไปยังนะเขาไปยังนะ หนูก็ออกมาแล้วก็แบบร้องไห้ไปหาอิซุจังอิซุจังนี่มาอิซุจังนี่มา แล้วอิซุจัง
เซเน่ก็คือ what
ไม่รู้เหมือนกันคนนี้มาขอไปเจอได้ไหมพาไปเจอได้ไหมก็คือถาม
ค่ะ
staff ถามอิซุจังตอนนั้นจำไม่ได้ blank ค่ะ
อ่าเข้าใจ
แต่รู้แค่ว่าได้เจอ
โลกดับโลกดับ
โลกดับแล้วก็ร้องไห้แบบ คนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเขา
ใช่หนูดูมวยเขามาตลอดเข้าใจ
เฮ้ยเราสามารถได้คุยได้พูดได้ถ่ายรูปได้อะไรในฐานะที่เป็นไอดอลด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบ
อ่า เข้าใจ ค่ะ อ่า
ว้าว
สุดๆแล้วป่ะในชีวิต
สุดโอ้
นี่ถือว่าสุดแล้วใช่ไหมคนนี้คือทำให้เสียอาการ
ไม่เคยร้องไห้แบบร้องไห้เพราะความปิติขนาดนี้มาก่อน
<laughs> ชอบมากร้องไห้เพราะความปิติ
คือสอบติดก็
แล้วหนูก็ไปดูที่เขาแกรดด้วยใช่ไหมที่เออ
ใช่
อะไรทำไมหัวเราะอย่างนั้นล่ะ
มันเป็นความติ่งที่ แรงมากไม่คิดว่าตัวเองชีวิตนี้จะแรงขนาดนี้เหมือนกัน
แต่มันถูกแล้วมันถูกแล้วหนูต้องทำแบบนี้มันถูกแล้วมันถูกที่ถูก
มันคุ้มค่าหนูรู้สึกดีใจที่หนูไม่เคยดูเขาแสดงสดมาก่อนในชีวิต
แต่ว่าก็ไปดูคอนที่เขาแกรด
ใช่ค่ะซึ่งเป็นช่วงโปรโมทโฮเซพอดี
อ้าวเหรอ
<laughs> บินเช้าเย็นกลับค่ะ
เปรี้ยวมากปรบมือ
ดูแบบว้าวฉันทำไปได้เหมือนกัน
นี่พวกที่อยู่ข้างล่างบอกนี่ไงเข้าใจหัวอกกูแล้วไหมล่ะ เธอก็คือร้องไห้ทุกเพลงปะ
เกือบช่วงหลังๆเรา
จริง พี่แซวเฉยๆนะ
คือเหมือนกับเราได้เห็นเขาจริงๆว่าแต่โอ้ยเขา 80,000 คนวันนั้นน่ะเป็นลานสวนสาธารณะของโอซาก้าค่ะ
อุ้ยเหรอที่สนาม โห80,000เยอะมากนะ
ถ้าจำไม่ผิดนะแต่คือมันลานแบบเขาโฟลว์คนเขาเริ่มแสดงประมาณ
ที่หนูต้องไปต่อแถวต้องไปรอต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
4-5 โมง ได้ VIP
เออ เออเออ
ต้องบอกว่าขอบคุณทางสตาฟญี่ปุ่นที่พอเรายื่นเรื่องไปเขาก็โอเคมาเขาจัดให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะอ่า
ก็ไปคนเดียวแบบเช้าเย็นกลับโอซาก้า
อ่าอ่าโดนแท็กซี่หลอกเอ้ยไม่ใช่แท็กซี่หลอกนั่งแท็กซี่แพงด้วยใช่ไหม
แล้วก็ได้ไปอยู่ฝั่ง แพงค่ะ
<laughs>
ตอนแรกจะ plan รถไฟแต่ว่าจองไว้ไม่ทันแท็กซี่ก็โอ้ราคา
ไม่ทัน เออเข้าใจแท็กซี่ญี่ปุ่นก็คืออึ๊บ <laughs> จุก
ซีดเหมือนกัน <laughs> ซีดเหมือนกันตอนนั้นจุก
<laughs> แต่ไม่เป็นไรมันคุ้มกว่าที่หนูได้ไปเจอ
คุ้มคุ้มคุ้มได้ไปเจอแล้วก็เป็นการครั้งแรกที่ได้เห็นเขาแสดงจริงแล้วอยู่ในบรรยากาศของโหคอนเสิร์ตแบบที่เปิดอะแต่อากาศดี
ค่ะ
<laughs> แบบอากาศดีมากไม่ร้อนอะเย็นด้วย
อืมอืม อ่าอ่า
แล้วก็ได้ไปเจอหลังเวทีแบบ ก็คือก็ขอบคุณที่ได้เข้ามาตรงนี้ขอบคุณโอกาสได้เข้าพูดคุยกับเขาอีกครั้งแบบ
ก็ได้พูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง